มื้อนี้เตรียมพร้อมสิมา ต่อโกนเพิงเด้อจ้า
개 빠졌나?
ขึ้นมาเทิงผู้เมียกับเมียเมียคัก ผู้น่าจะคล้องเพิง
앞으로 내다 이제 고인 거 빼고.
เอ้ยเพิงคือหลายคักแท้
이따 해다 어떻게 이쪽이 높다.
โกนเพิงมัน
앞이 덜
หน่อยเลยต่อขึ้นอีก
안 들을 수가 없는데.
아, 이거.
뒤에는 거의 다다시피 했거든. 뒤에는.
든든하기만 하면 뭐.
เสี้ยนเอาเพิง
너 다 쏘여, 버려.
นี่ผู้หนึ่งเสี้ยนเอาเพิง
벌레가 마땅치 않네.
พ่อใหญ่เกาหลี เสี้ยนเพิง
자, 이거 돌매.
ตั้งโกนเพิงไว้อ้อมผู้แล่นแต้นนี่ตะของผู้เดียว
줄 좀 해놓을 걸. 됐다.
꼭 올려.
คันแม่น มันบ่ตายนี่โกนนี่นี่ได้เป็นเงินบ่หน่อยแล้วจ้ะนี่ ซื้อควายได้เป็นโตพุ่นเด้อนี่
어우, 돌 댕기는 거 봐. 야, 작대기.
조금 더 돌 없나?
조금만 더 내. 네.
아주.
아, 그런 거?
네,
아, 이건 뭐, 요거, 아이, 이거 다 그네, 씨, 벌써.
เท้า ข่อยย่าน <laughs> ข่อยย่านเนี่ยมันหลายโพด มันบินว่อนข่อยอยู่นี่
보면 아직도 필요해요?
된 것 같아요.
됐어요? 작대기. 야, 이거. 갔다. 아니, 앞으로, 앞으로 해야지, 앞으로. 아니, 발 있는데, 발 있는 대로.
เอาไม้ค้ำขึ้นหน่อยเถอะ
저쪽.
นี่ครับวิธีเอาเพิงต่อ คือว่าเดี๋ยวนี้น้ำหวานมันหลายครับนี่น้ำหวานอยู่เพียงทีแล้ว ต้องต่อขึ้น
ปีไก่นี่ได้
나선 잘라요?
ปีไก่ได้สี่ห้างแต่มันบ่ย่างมันตายหมด
그냥 쓰지요.
ปีนี้เบิ่งมันสิได้บ่ได้ แต่แม่มันหลายคัก พุ่นน่ะ บิน ว่ามันคักก็อีหยังล่ะรถ
이쪽으로 이거 더 내려, 이쪽으로 더 방향 틀어놔야 되는데.
เขา ผู้ถ่าย กล้องอัน สร้างภาพเข้าใกล้ก็บ่ได้ ย้าน ไปยังไงเสา
끈은 또 많이 가져왔네.
3 นาทีแล้วดิเฒ่า
아, 벌 많이 됩니다, 야. 그래도 일하러 가는 놈이 있네.
뭐, 이게 판들이 너무 앞으로 숨었어.
ย้านแต่มันฉิวแหล้วเนาะ ย้านมันฉิวโกนนั่นแหมโกนมาใหม่แหม
저쪽으로 하나 더 될 거 하면 됐잖아. 그 서 있는 쪽으로.
일로요?
예.
일로는 넘어올 방향이 아니에요.
어.
넘어오면 꼭꼭 앞에가 좀 위험한데.
앞에는 뭐, 그거 받치고 있으니까.
ส่วนที่ขึ้นมาได้ภูเขาสูงสูง
하나 더 해?
อยู่เทิงยอดเขาพุ่นนี่
เดี๋ยวที่เอาลงนี่วะ
어.
아, 이거 나쁘지 않지.
เนี่ยพวกย่างไง
끈 매겨놨어. 뭐.
야, 뭘.
เอาบัดนี้มันเข้ากดแล้วบัดน่ะ แม่มันกัน ส่งอยากหน่อยแล้ว เข้าห้างแล้ว
어, 그렇게, 그래. 어. 아니, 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 아니.
บ่แอดลงทางใต้ไหมเออแอดลงทางใต้เลย
그렇게.
โอเคเดี๋ยวเลย
이거 벌 이래도 상관없겠어.
아유, 그러면 넓은데.
<laughs>
넓은 틈에 뭐. 밑에 나무도 스쳐.
คือบ่มัดทางใต้
พวกย่างพวกย่างอันนี้
มัดทางใต้ เอาเชือกสีดำมันหุ้มเอาอันส่วนไม้ส่วนไม้ทั้งเทิงนะเถ่า
이게 이제 나무가
นี่น่ะเออตัวนั่นล่ะเออเชือกสีดำหุ้มออกมา
내가 다시 더 끝까지 다시 동겨야지.
ดูแล้ว คือกว่า
발라야지. 흙.
อันนี้คือดินนะครับนี่ ดิน แต่ว่าเกาหลีเขาเอิ้นคึก
이제 똥으로 아유 꿀 다 타는.
มีหอนแมงวันมาดิ
뭔 그걸로 가지고지 이렇게 쳐놓은 거 있잖아.
이거 건데
그걸로 해야지.
<laughs> 원도 알지. 이쪽은 아주 이가 아주 꽉 맞았어, 이가.
그러면 뭐.
ยันแตะก่อนหินเจ้านั่นแหล้วเนาะนี่แหมยิงแท้แลอยู่พิตะพังให้ตัวตั้งมันนี่แหม
이제 팥돌이 좀 부실해다.
네, 근데 밑에 싸우는 게 약하다니까.
그리고 팥돌이 똑바로 서질 않고요. 앞으로 숙었어요, 많이. 그러니까 앞에가 덜렁이가 이렇게 되는 거야.
เอาละครับบ๊ายบายสมิลา
밑에서 앞에 그냥만 해도 바르지 뭐.
네, 그러려고.
ตัวใด
예.